สวัสดีครับวันนี้แรงกับน้องมนเข้าโค พาพี่น้องมาทำ กล้วยทอดสูตรของเราสองคนเองนะครับ พอหลีพี่จินเขามาเที่ยวหาเขาอยากกินกล้วยทอดเขาซื้อเครื่องมาครับให้เราสองคนทอดให้เขากินนะครับพี่น้องลองมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างน้องมนเขาแนะนำเลยครับ
ค่ะ ก็จะใช้ถ้วยแบบนี้นะคะ ถ้าเราทำกล้วยเยอะก็
ลงอินเอาลงอิน
ใช้ ใช้อย่างละถ้วยนะคะ อันนี้เป็นแค่น้ำเปล่านะคะ ดูถ้วยมันเฉยๆ เอาเอาถ้วยมันดูให้เฉยๆนะคะ นี่สองร้อย อะไรไม่รู้ แล้วก็ แป้งก็มีแป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็แป้งสาลี่อเนกประสงค์ค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งสามอย่างนี้ใส่เท่าๆกันเลยนะคะ ใส่ถ้วยอันนี้ ใส่เท่ากันเลยค่ะ สามอย่าง อย่างละถ้วยนะคะ แล้วก็มีเกลือ เกลือใส่แค่สองช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายตามชอบนะคะ
ถ้าชอบหวานก็ใส่เยอะ
ถ้า ใช่ค่ะ ถ้าชอบหวานก็ใส่เยอะ ถ้าใส่เยอะเกินสีมันจะเข้มเกินนะคะ น้ำตาลทราย เพราะว่ากล้วยมันก็หวานอยู่นะคะ แล้วก็มีผงฟูนะคะ ผงฟูใส่แค่ให้มันฟูนะคะ แล้วก็ใส่สองช้อนชานะคะ ผงฟูสองช้อนชา จะมีน้ำกะทิกล่องนะคะ
เอาขึ้นเออทางอีก
น้ำกะทิกล่อง
เออ
แบบนี้นะคะ จะใช้เป็นหูกะทิก็ได้ หรือว่าใช้เป็นกะทิแบบนี้ก็ได้นะคะ กะทิก็ใส่ถ้วยอันนี้นะคะ ถ้วยแบบนี้หนึ่งถ้วยนะคะ ถ้ามันยังไม่ถ้ามันยังแบบยังเหนียวอยู่ก็ เพิ่มด้วยน้ำปูนใสนะคะ น้ำปูนใส นี่คือน้ำปูนใสนะคะ แช่ไว้เอาแค่น้ำใสข้างบนนะคะ เห็นหรือเปล่าคะคนเนี้ย
เห็นเห็นเห็น
นี่ค่ะ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปอย่างละถ้วยที่มุนหมอกเมื่อกี้ แล้วก็ ใส่งา งาขาวค่ะ งาก็ตามใจชอบนะคะ จะใส่เยอะใส่น้อยก็แล้วแล้วแต่พี่น้องนะคะ มีงาขาว ก็มี เกล็ดมะพร้าวนะคะ อันนี้ก็จะใส่เยอะใส่น้อยก็ตามใจชอบนะคะ อันนี้
กล้วย
ตามด้วยกล้วยนะคะ นี่อ่ะพี่จีนเขาซื้อมาคนแดงเขาเป็นคนหั่นนี่นะคะ หั่นไว้เรียบร้อยแล้วกล้วยก็หั่นชิ้นประมาณนี้นะคะ ไม่บางเกินไม่หนาเกินนะคะ แบบนี้นะคะ
ถ้าวางเกินก็จะแข็งเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้าแบบนี้จะกรอบนอกนุ่มในเลยนะคะ ชิ้นประมาณนี้ ถ้าลูกใหญ่ก็ประมาณสี่ชิ้นนะคะ
สี่สิบ
ถ้าลูกไม่ใหญ่ก็สองสามชิ้นก็พอนะคะ
สามสามสิบ
พี่น้อง อย่าทำชิ้นหมางเกินนะคะ เดี๋ยวมันกรอบ กรอบมากค่ะไม่ใช่เดี๋ยวมันแข็งนะคะ
อันนี้สูตรของเราเองนะครับพี่น้อง
ใช่ค่ะเผื่อพี่น้องอยากไปทำกินเนาะ
ใช่ครับ
เราก็ได้บอกบอกสูตรนะคะนี่ทุกอย่างก็มนปรุงไว้ในกระมังนี่เรียบร้อยแล้วนะคะเครื่อง
แล้วก็พักไว้ประมาณ
ค่ะพักไว้ถ้าเป็นไปได้ก็พักไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะแต่ถ้าเรารีบร้อนเกินก็ชักยี่สิบหรือว่าสิบห้านาทีแค่นี้ก็เอานำไปทอดได้เลยนะคะนี่ ส่วนเข้มก็ส่วนข้นก็ประมาณนี้นะคะเราก็ลองทำตักดูแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวพักแป้งไว้แป๊บหนึ่งเนาะ
นี่ ถ้ามันข้นเกินมันก็จะแข็งนะคะ
เนาะ
ไม่ให้มันข้นเกินเดี๋ยวเกินนะคะประมาณนี้นะคะนี่ถ้าเรา ชุบก็จะกำลังพอดีเลยนะคะเนี่ย
เดี๋ยวพักแป้ง
เดี๋ยวพักแป้งไว้ไว้สักแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีว่า
เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งครับว่า
ทอดออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงจะน่าอร่อยไหมนะคะพี่น้องมาดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันตอนทอดอีกทีหนึ่งครับ ทีนี้ก็จะทอดกันแล้วนะคะพี่น้อง นี่ครับแป้งก็ หมักเอาหมักไว้เอาพักไว้
พัก
ประมาณ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงครับพี่น้องนี่ก็เอากล้วยมาชุบแล้วก็ทอดกันเลยนะครับ
นี่เลย
พี่จินเขาอยากกินตั้งนานแล้วครับพี่น้อง ก็เลยวันนี้เข้ามาเที่ยวหาเขาก็ซื้อกล้วยซื้อเครื่องอะไรมา
กล้วยซื้อมาสองหวีเนาะ
ให้เรา
<laughs> ซื้อมาตั้งนานแล้วแต่
ใช่อีกวีนึงซื้อมาประมาณอาทิตย์กว่ามันไม่สุกครับพี่น้อง เราที่ร้านเขาบอกว่าอีกอาทิตย์หนึ่งจะสุกเราก็ซื้อมา แต่มันไม่สุกมันสุกลูกเดียวครับพี่น้องพี่จินเขาก็เลยซื้อมาอีกวีนึงครับ ทำง่ายๆนะคะพี่น้องอันนี้เป็นสูตรน้องมนกับแรงเองครับ
ขออนุญาตใช้มือนะคะอันนี้เนาะ
ใช่ครับ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันครับพี่น้องว่า ทอดสุกแล้วสีสันจะน่ากินขนาดไหนครับ นี่ครับพี่น้อง ตั้งน้ำมันให้เดือดก่อนนะครับ ค่อยใส่กล้วยลงไปนะครับพี่น้อง
ต้องพลิกไปพลิกมาเนาะให้มันกรอบให้มันสุกเท่าๆกันเนาะ
ใช่ครับต้องต้องพลิกไปพลิกมาบ่อยๆนะครับพี่น้องจะได้กรอบกรอบนอกนุ่มในนะครับ
จะได้สุกเท่าๆกันเนาะ
ใช่ครับ
นี่เลยค่ะ
ทำง่ายๆครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องสุกแล้วสีสัน เป็นยังไงน่ากินไหมครับ กล้วยทอด กรอบ นอกนุ่มใน
พวกเห็นล่างก็ออกล่างล่างอะไรอะ ตรงไปขึ้นมาข้าวที่ทอดต่อแทงนะ หรืออะไรอะ
นี่ครับว่ายังไงเขาจะเปิดแล้วอะ
เวลาไหนก็ได้ อ๋อ มันก็สุกอยู่แล้วมันก็สุก
ได้ปะ
ใช่ไหม เออไหนๆก็ว่า
นี่ครับพี่น้องเสร็จแล้วนะครับที่เหลือก็ค่อยทอดต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับพี่น้องคนไหนอยากทำกินก็ลองทำกินดูตามสูตรน้องมนกับแรงได้เลยนะครับขอบคุณครับ